สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรามา เอ่อตอบคำถามลูกค้าคนที่ หกสิบสาม เลยนะคะ ลูกค้าคนที่ หกสิบสาม บอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์ปลา หนูเป็นลูกค้าน้ำส้มของอาจารย์นั่นเอง อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูอยากทราบว่า เอ่อธุรกิจที่หนูทำเนี่ยมันถูกโฉลกกับหนูไหม แล้วหนูควรจะขายต่อหรือหนูควรจะเลิกขายดีคะ คือถามได้ตรงประเด็นตรงคนถูกคนมากเลย เอางั้นเลยดีกว่า อาจารย์จะบอกว่า มันจะบอกว่าถูกโฉลกก็จะเข้าข้างโรงงานตัวเองอะเนาะ บอกเลยว่าสามารถขายได้ได้ทุกที่นั่นแหละ แต่ลูกค้าอาจารย์ก็เออโอเค อาจารย์ก็รู้จักอะก็อยู่กับอาจารย์มาหลายปีแล้วนะคะ ดูแล้วน่าจะสามปีแล้วมั้งเนี่ย คือเป็นลูกค้าหน้าร้านน่ะ อาจารย์จะบอกว่าลูกค้า มี เออเขาเรียกว่าได้กำไรกำไรจนมีรถมีบ้านน่ะ ไม่ไม่ใช่ว่าเงินสดซื้อบ้านนะคะ สามารถผ่อนบ้านผ่อนรถและบ้านหลังนี้อาจารย์ก็เป็นคน เออเซ็นเอกสารแบบว่าเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ ออก statement ให้ด้วย ฉะนั้นลูกค้าอยู่จุดนี้มันถึงที่สุดแล้วนะ หมายถึงว่าในความรู้สึกขายดีไหมขายดีขายต่อได้ไหมขายต่อได้แล้วเออสามารถทำอาชีพอื่นเสริมไหมได้ หรือว่าทำอาชีพอาชีพอื่นแล้วเอาน้ำส้มไปขายเสริมได้ไหมได้ คือดวงคุณมันต้องโฉลกกับน้ำค่ะ พอมันต้องโฉลกกับน้ำปุ๊บเนี่ยมันคือทำจะทำเล็กทำใหญ่ทำเล่นทำอะไรมันมันก็ได้ มันจะไม่เหมือนคนบางคนที่คือดวงเจอน้ำแล้วดับอะเหมือนธาตุไฟอะไรประมาณนี้มาขายน้ำดวงมันจะดับ นะคะฉะนั้นดวงคุณเนี่ยพอเจอน้ำเนี่ยโหเงินทองไหลมาเทมาขายน้อยได้น้อยขายเยอะได้เยอะ ฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องขายกับอาจารย์อย่างเดียว ขายกับคนอื่นก็รวยได้ ก็มีกำไรกำไรได้ขาย ขายยังไงก็ไม่ขาดทุน แค่จะแค่จะได้น้อยหรือได้เยอะอยู่ที่ออเดอร์อยู่ที่ยอดนะคะ ฉะนั้นอาจารย์ก็บอกว่า เออจะไปทำอาชีพอื่นก็ได้ แต่ถามว่าขาดตรงนี้ไหม เดี๋ยวคุณก็รู้ว่าคุณเอออาจจะแบบว่า ทำงานในโรงงานก็ต้องถือไปขายที่โรงงาน ทำงานในออฟฟิศก็ต้องถือไปขายในออฟฟิศ ไปขายของที่ตลาดก็ต้องติดพ่วงไปด้วย ไม่รู้ยังไงทำไมคุณทิ้งน้ำส้มไม่ได้ทำไมคุณทิ้งน้ำส้มอาจารย์ไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ว่าเออชอบน้ำส้มหรือว่าชอบอาจารย์ก็ไม่รู้เนาะ <laughs> อืมฉะนั้นอาจารย์จะบอกว่าดีค่ะ สามารถเปลี่ยนอาชีพได้ แต่อาชีพที่คุณทำก็คือน้ำดีที่สุด เสริมดวงชะตา เสริมโหงวเฮ้งเสริมทุกอย่าง แล้วกำไรมันก็ได้หน่อๆเลย ไม่ว่าคุณจะขายน้อยได้น้อย ขายเยอะได้เยอะ แต่ยังไงก็ได้ค่ะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็คือรถและบ้านที่คุณเอ่อมีทุกวันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่การันตีได้ดีที่สุด นะคะ ฉะนั้นถ้าไม่ต้องถามใครเลยถามใจตัวเองก็รู้ แต่ถ้าถามว่าในช่วงนี้ทำไมกำไรมันน้อยแหม โควิดก็เข้าฝนก็ตก โรงงานก็ยังสะเทือนเลยค่ะนะคะฉะนั้นเข้าใจนิดนึงตลาดก็ปิดอะไรก็อะไรต่อมีอะไรฉะนั้นอาจารย์เป็นกำลังใจให้ลูกค้าทุกคนนะคะขอให้ลูกค้าประสบความสำเร็จได้อยู่กับอาจารย์ปลานานๆนะคะคลิปนี้ไปแค่นี้นะคะสวัสดีครับผมรวยๆไปด้วยกันนะคะ